เอาหอนๆเลยเอาไม้หนึ่งหยิบเอาเลยหยิบคนละไม้
FC ก็อยากได้
คนละไม้ เอาคนละไม้เดี๋ยวเขากำลังย่างอยู่เขาเอาหยิบเอาคนละอันเอา
ขับรถปากซัน เวียงจันทน์ออกที่เวลา 6:15
ขาวเหรอปลาขาวตัวใหญ่แท้ โอ้โหว่าปลาขาวใหญ่แล้วขวามือนี่คือปลาโดเนาะปลาโจกคือกันอันนี้กัน
เอาพาไปอีกวิ่ง
โอ้ อันนี้เพิ่งได้จากน้ำของมาสดๆเลย สวัสดียามมื้อเช้าอีกเทื่อหนึ่งนะครับผมยังพักอยู่ ที่เฮือนพักนี้อยู่นะครับ ตลาดเช้านะครับตอนนี้ประมาณ6 โมงตรงเลยเห็นบ่เดี๋ยวเบิ่งนาฬิกานะฮะ โอ้ตี 5 ตี 5:56ครับยังบ่6 โมงนะฮะ สวัสดีครับผมผู้ไทด๊ำนะครับวันนี้ผมอยู่ที่เมืองปากซันนะครับจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งบรรยากาศนะครับตลาดเช้าเมืองปากซันบ่ได้เบิ่งบรรยากาศตลาดเช้าเมืองปากซันนี่หลายปีเลยมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับพาเพื่อนๆมาเบิ่งนะฮะมันจะคือตลาดแรงบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ไป เข้ามองเก่านะฮะ ทางพี่กับ ซีนอาหารสำเร็จรูป อึ๊บโอ้ตลาดเมืองปากซันนะครับตลาดเช้าเมืองปากซัน คือคืนครับน่าจะไปจนสุดเลยนะน่าจะใหญ่กว่าเก่าเลย ป้าเดี๋ยวพาไปเก็บบรรยากาศนะฮะ ตลาดเช้าเมืองปากซันอันนี้น่าจะออกมาเป็น ผักนะ เป็นตลาดผักนะฮะ ตลาดผัก มะแตง มะเขือ พริกหยวกมะนาวนะครับถูก เรียง เป็นแถวเลยนะฮะ เดี๋ยวผมต้องย้างกลับพานเพื่อนย้างกลับเข้าไปข้างในครับ 6:03ครับย้างมอดพี 6:03เป็นที่เรียบร้อยตลาดเช้าเมืองปากซันนะครับตอนนี้ เริ่มแล้วนะครับเขาน่าจะเริ่มประมาณสักตี 5แล้วนะฮะผมว่าจะออกมาตี 5แต่มันมืดไปจังน้อยยายฮากามา ยายสบายดีฮากามาฮอดเนาะ ขายยังไงเนี่ย โลแสนเศร้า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 มันอยู่ประมาณ170 บาท170ประมาณ170 บาทนะครับ
เจ้านี่ด้วย
ผักขยะ ผักขยะเป็นน้ำหนามนะอันนี้ผักที่เป็นน้ำหนาม
เนี่ยผมว่าจะไป
กินกับ
ไปแล้ว
มกหน่อไม้
บ่ฮ้อเฮาเนี่ยจ้ะ จักเลยเนาะซื้อสิดูอันนี้เท่าไหร่อันนี้นะเอ้ย
กะแม่ค้านะฮะมาเลือกแม่ค้าพ่อค้าหรือว่าคนที่จะมาปรุงอาหารเช้านะครับกะ มาเลือกซื้อผักซื้ออย่างกันซื้อของไปเฮ็ดอาหารกินยามมื้อเช้ากัน ไก่เป็นตัวเลยครับ ไก่ตีบ่ หน่อไม้ฮะ ยอดโอ้หน่อบักใหญ่
โอ้ย มาซื้อไอ้ขาวเด้
มาซื้อไอ้ข้าวแน่
ไอ้ขาวเอาน้องแต่
<laughs> โอ้ปลาขาวบ่นั่นน่ะ
ทองกาว
ปลาขาว
พี่ขาว
พี่ขาว <laughs> ตัวใหญ่เหรอคุณนะ
แตงกวา ยังว่าได้ตาย
เพิ่นน้ำของบ่โอ้ยยังบ่ตายโอ้สดๆเลย
กินอย่างงาบ
โอ้ น้ำของหรือว่าน้ำสั้น
น้ำคอ
น้ำของเนาะ
ปลาน้ำคอ
ปลาน้ำของยอมรับปลาน้ำของอีหลีเลย ข้ามมาจากบึงกาฬแป๊บเดียวนึงมาเจอปลาตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอยู่ในเมืองปากซันนะ
มาเลยมาเลยมาซื้อเลย
สามารถที่จะเอามือได้อันนี้นะเอามือได้เด้อเพื่อนๆอยากจะมาซื้อปลานะครับ กับ นี่เลยครับเมืองปากซันนะฮะหอยก็ยังดินๆอยู่เลย หอยหน้าขี้กระต่ายนี่เนาะ หอยหน้าขี้กระต่ายหอยเชอรี่บ่หอยเชอรี่ ผักบุ้งเพิ่นงามๆครับ ไป โอ้ เดี๋ยวเฮาย่างออกมาเบิ่งทางพี่นะฮะ น่าจะย่าง โอ้มาเดี๋ยวมาเบิ่งมานัดกันครับ โอ้บรรยากาศที่ปากซันนี้คึกคืนมากเลยนะฮะ น่ามาสัมผัสน่ามาเยือนมากเลยในดินแดนแห่งนี้โอ้โหบักนัดนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงมักนัดอีหลีเลย บักนัดยังหลายเลยนะครับมะนัดหรือว่าสับปะรดนั่นเองนะฮะ มีชาวบ้านเอา มาเป็นขั้นรถเลย อย่างหลายเลยนะฮะ จะเป็นช่วงชั่วโมง มาหากินนะครับมาหาแนวอยู่แนวกินชั่วโมงมาหาแนวอยู่แนวกินกับช่วงนี้แหละ แล้วก็มาหาเครื่องไป ขายของทางที่จะเป็นสเลนรูมจังน้อยนะ มักสารี โอ้โหฮะเดี๋ยวเบิ่งซอยนี้แบบจัดเต็มเลยป่าเน้นๆเลยนะครับ ป่าน้ำโขงเน้นๆเลย สบายดี โอ้โหจัดเต็มอีกแล้วเมื่อวานก็ขายอยู่มันว่านี่ <laughs> แต่มื้อนี้แต่มื้อนี้หลายกว่าเก่าเลยเนาะโอ้มีปลาอันนี้ปลา เพาะบ่นี่นะ อันนี้ปลาเพาะอันนี้ปลา เพี้ยตัวน่ะปลาเพี้ย ปลาเพาะปลาเพี้ยปลาแห้งเฮ็ดเพาะเจ้าขายโลเท่าไหร่ตอนนี้ โลละแจกแสน 160,000ปลาเฮ็ดเพาะโลละ160,000
ตอนที่เรามาท่าอยู่ฮะยังเห็นเลยครับ
เห็นอยู่ผมคนบ่ได้มาคนมาเกือบ2 ปีแล้ว
โอ้ก็เห็นแล้ว
ตลาดเช้าบ่ได้มาเบิ่งหลายปีเลยนะ วันนี้ก็มีโอกาสมา เป็นดาราให้แน่ <laughs> กะ คนไทยสมมุติเขาสิมาซื้อเขาเอามือได้ยันบ่ เอามือได้เนาะเอามือได้เนาะป่าเพราะว่าตลาดไทยลาวเขาก็เอาข้ามไปอยู่เขาเอาข้ามไปอยู่
ตลาดไทยลาวข้ามไปอยู่
ตลาดไทยลาวก็เอาปลาตัวใหญ่ๆที่ละข้ามไปย่างหลายเลย
นี่แหละ
ปลาเดี๋ยวเราเบิ่งนี่คือซอยป่า ซอยป่านะฮะปลาเพียอยู่นี่แบบตัวยังใหญ่เลยโอ้โหข้าวจี้ แซ่บเดี๋ยวเราออกมาซื้อข้าวจี้ยังมื้อเช้า แซ่บไปรีร้านนี้น่ะร้านนี้น่ะการันตีแม่นบ่แซ่บแม่นบ่กินคู่มื้ออยู่แม่นบ่ กินคู่มื้อมื้อนี้ไปเฮียนบ่มื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้ไปเฮียนบ่
บ่
เป็นหยัง เป็นหยัง
สบายดี
บ่ฮู้เอ้าสบายดีสบายดีอ้ายสบายดีได้หยังมื้อนี้น่ะ โอ้เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่
ไปเผา
เอาไปเผากิน
โอ้ TikTok
กินกับแหนมโดยสบายดีอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง มาเบิ่งตลาดก่อนมื้อนี้เอาขอบใจอ้าย สบายดีสบายดี โอ้ปลาเพียตัวยังใหญ่นะฮะ คุณนะครับปลาจะเงาๆไปเลยนะฮะเดี๋ยวเฮาวงยางเบิ่งบรรยากาศนะครับปลาไปก่อนนะฮะ โอ้โหปลาเพีย ปลาเครื่องนะฮะ ปลาเครื่อง <coughs> เอี้ยนฮะโอ้โหเอี้ยนตัวนี้มันแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ มันจะเกาะได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเบื้องซ้ายมือครับปาด
เจ้าหลายคน
อันนี้ปลาขาวเหรอปลาขาวตัวใหญ่แท้ โอ้โหว่าปลาขาวใหญ่แล้วขวามือนี่คือปลาโดเนาะ
ใช่แม่แหละ
ปลา เจ้าเอามาแต่ใส่นี่ขึ้นตัวใหญ่เลยกูนะ โอ้นะปลาโดตัวบักใหญ่นึงประมาณ5 โลฮอดจะดู5 โล ฮอดแล้วเนาะฮอดปลาโด5 โลปลาขาว5 โล สุดยอดเลยนะฮะแล้วก็ปลานานาป่าเลยโอ้ เอาทางน้ำแข็งมานะฮะสามารถที่จะ เอามือเฮือนได้สบายเลยเฮ้ยเอฟเลย
เอ๊ะพี่เหลือ
โอ้เมียนบ่ <laughs> FC ตัวนี้เอาสบายดียี่ดีมีแห้ง
ส่งได้
โดยขอบใจขอบใจ ไปเดี๋ยวเฮาเลาะเบิ่งต่อโอ้
โดนเวียงจันทน์
เซินเซินเซิน <laughs> นะฮะเดี๋ยวเฮาเบิ่ง
นาทีของ
มีปลาขาวตัว5 โลปลาโดตัว5 โลฮะ ตัวบากใหญ่
25,000
อันนี้ปลา หางแดง 25,000 30 กว่าบาทนะฮะ30 กว่าบาท เบิ่งอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ แอบ โอ้ของดีเลยแสดงว่าสดๆทั้งนั้นเลยซ้ายมือนี้ยายเพิ่นได้ป่าอย่างมาเนาะสบายดี ได้ป่าอย่างมานี่มันคือตัวใหญ่ให้เนี่ย <laughs> ปลาโจกเนาะเบิ่งเด้อโทษเด้อปลา อันนี้จักโล6 โล ประมาณ 5-6 โลได้อยู่ เจ้าได้มาก สองกองนี่บ่ หาเองว่ายังไง
หาเอง
อีหลีบ่เดือนนี้น่ะ โทรไปหา แฟนไปหา แสดงว่ามันติดอย่างนี้ติดม่องกับบ่แม่นติดแห่ ติดม่องบ่
ไหลมองน้ำฝก
โอ้เพิ่นว่าติดม่องปลาโตบักใหญ่ติดม่องฮะสุดยอดเลย อันนี้คือแฟนของย่ายไปหานะไปหามา สุดยอดได้ตัวนี้นี้ขายโลละเท่าไหร่ปลาโจกอ่ะขอถามราคาเพื่อ FC เขาอยากเข้ามาซื้อ
โลละแสน
โลละแสนเนาะ5 โล6 โล5 โล6 โลเอา600,000นะตัวนี้600,000 500,000 600,000โอ้มาอีกแล้วนี่มาอีกแล้ว โอ้หากามาบ่เดียวเดี๋ยวโทษเด้อปลาโจกคือกันอันนี้กะ
เอาพาไปอีกวิ่ง
โอ้
วางเดียวเรา
ว่างน้ำเดียววะนี่ ว่างนี่บ่ โอ้ได้มาสดๆเลย เอาเบิ้งบรรยากาศยายเพิ่นเอาออกมาเดี๋ยวขออนุญาตโอ้โหเบิ้ง ตัวบักไงนึงอะ อันนี้เพิ่งได้จากน้ำของมาสดๆเลย ได้มาน้ำของมานี่ก็คือได้ของมาแล้วก็เอามาว่างซี่แล้วฮะ โอ้โหแสดงว่าย่ายได้ของเพิ่มอีกแล้วมือนี้
เจ้าเฮ้ย70ขายไปยาย
2 ตัว 70อ๋อตัวโลละ70 70พัน
เจ้า
โลละ100 บาท โลละ100 บาท 70 พันละ100 บาท
70 บาท100 บาท โดย ป่านี่ก็ยังหลายเลยปลาหางแดง โลละ20,000โลละ20,000ประมาณ30ประมาณ30 บาทโลหนึ่ง
ก็กินโลดนี่หนาวบัดซื้อไหม
ปะเดี๋ยวเบิ่งป่าอีกจักหน่อยครับโอ้มวนครับการเบิ่งป่านี่มวนอีหลีเจอพี่ขาวอ่ะเจอพี่ขาวตัวนี้ผมมาตั้มกว่าเกือบ10 โลเลยนี่
เด้อมารอที่
ป้าพี่ขาว
ถือกล้วยให้กีฬา
10 โลอีหลีอ่ะพูดอ่ะเบิ่งขนาด พี่ขาว1 2 3 4 โต
มึงแม่เลย
4 โต
แม่ อีแม่
ปลาหางแดง
อีตีไปน้ำลังอีตีออกมาแล้วออกมาบนอีเกลแล้วเกลยังมา
ปลาเครื่องฮะ ยอดเลย
อ๋อกินรถเออยื่นก็สองก็สองกูได้กูกินหลายได้มาสัก
ฮ่า
กินรถนะ
สุดยอดครับ เอา โอ้โหเดี๋ยวมาอีกแล้วนี่ครับการมาของป่าเดินทางมาของป่าฮะ มาอีกแล้วอู้ปลา อู้ป่าอย่างนี้พี่เปียงซะ อ๋อปลาเครื่อง ปลาเครื่องนะฮะเพิ่นจะเอาปลามาส่งนี่เขาเอาปลามาส่งกันแล้วฮะ เอาปลามาส่งกัน อันนี้ก็มาส่งเป็นกระสอบเลยครับเป็นกระสอบเลยปลาโดตัวยังใหญ่เลย นี่ฮะเพิ่นเอาปลามา โอ้โหยกลงยกได้บ่ โอเคโอ้ เสร็จแล้วเพิ่นก็เทลง โอ้โห โอ้นี่ก็มี ตัวย่างใหญ่เลย ปลาเพี้ย อันนี้ปลาเพี้ยนะฮะ สดๆเลยครับ กะมาส่งกันอันนั้นน่าจะเป็นปลาแค่ นะ โอ้ยสะอ่อนป่าดิ เอา สอนป่าตลาดป่านะครับ ปลาโดครับโอ้โหตัว5 โลอ่ะ ยังใหญ่เลยนะฮะ เอาละครับนี่ตลาดป่าเมืองปากซันนะครับตลาดช่วงเสาร์นี้ถ้าอยากได้ป่าสดมือสดๆกะนี่เลยฮะมาช่วงเสาร์ตื่นจากประมาณสักตี 5:30เด้อตี 5 6 โมงก็ได้อ่ะ6 โมงเช้าย่างเอามาเลยครับตลาดเช้าเมืองปากซันนะครับ
เพื่อขอก็สำคัญเชิญท่านผู้โดยสารเพื่อขับรถปากซัน เวียงจันทน์ออกที่เวลา6:15เพื่อท่านผู้โดยสารจะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์ในช่วงนี้ขอให้ขึ้นรถได้เลยเนาะเวลานี้ก็พอแล้วสนามขอให้
รถเวียงจันทน์ออกแล้ว
โชเฟอร์รถติดจากรถออกเดินทาง
รถเวียงจันทน์ออกแล้ว
ได้เลยเนาะขอขอบใจ
ถ้าเจ้าเอ็ดหยัง ถ้าเจ้าขายหยังคือเมื่อวานนี้แม่นบ่
โดย
แม่นบ่ขนมหยังเกาะ
ขนมป่าน
ขนมป้าน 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 ขายยังไง เดี๋ยวเฮาเบิ่ง
อัน 5,000อันนี้อัน2,000
อันนี้อัน 5,000
โดย
อัน 5,000มันเป็นยังไง 5,000เดี๋ยวไอ้เอา 5,000เอา2อันนะตัวนี้ 2อันเดี๋ยวไอ้ไปซิมเบิ่ง2อันอันนี้ไส้หยัง
อันนี้คือกันแต่ว่าอันนี้อันน้อยแต่ว่า
อันนี้อันน้อย
โดยอันนี้อันใหญ่
ซะละเอา4อันนะเอา4อัน 4อัน เฮ็ดเองบ่
บ่เอามาแต่ท่าแขก
เอามาแต่ท่าแขก <laughs> คือมันเป็นห่อเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวเอามาแต่ท่าแขก
โดย
ถ้าเจ้าเป็นคนท่าแขกบ่
บ่
เป็นคนใส
สวัสดี
จะเป็นคนสวรรค์อยู่สวรรค์เขตอยู่เมืองหยัง
แล้วนี้ขายได้กี่ได้นี่นะ
เมืองพิน
เมือง
เมือง
ทอง
อาจสะพังทอง
ใส่ผู้ทอง
เจ้าอยู่ไส้โบทอง
ผู้ทอง
ไส้ผู้ทองอ๋อเมืองไส้ผู้ทองทั้งสองคน ไส้ผู้ทองเนาะ โอเค เอาเคยก่ายมั้งเขาน่าจะเคยก่ายอะ เดี๋ยวน่าเอาหาเงินกัน เมื่อวานเงินเขาเอาไปไว้ใส่หมดเนาะ เอาเรียบร้อย อันนี้ขนมป่านเมืองท่าแขกนะฮะสาวไส้ผู้ทองแขวงสวรรณเขตมาขายอยู่พีเพิ่นมาเปิดเพิ่นมาได้แฟนอยู่พีเนาะเพิ่นก็มาเปิดร้านขายอย่างอยู่ทางออกเวียงจันทน์นะ เอาโอเค เป็นอันนี้ฮะเป็น ผัก ฮะ เราขายอย่าง <laughs> เราบอกขายอย่างเลย <laughs> เป็นตากแห้งโอเค ออกมา มองนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ให้ FC ดีกว่านะครับ ขนมป้าน
โอ้ยบ่เน่ารับประกันเลย
เอา ขนมป้านเคยกินอยู่อ่ะ
อาหารเสียขนมป้านมาให้
เมื่อกี้ไปซื้อมา เอาแปะไว้นี่แหละ กินให้แน่ <laughs> เมื่อกี้ไปอุดหนุนเขาว่าเฮาจักสิซื้ออย่าง
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
กินข้าวจี้ปะกินข้าวจี้ปะ กินนะเอาเพชรหรือบ่เพชร เดี๋ยวสีเลี้ยงข้าวจี้มา สีเลี้ยงข้าวจี้มา อันเท่าใด50 5,000เป็นบ่เอามาเบิร์ดนี่เนี่ย
โดยโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
1 2 3 4 5 6บ่เขาบ่ต้องใส่ถุงเขากินยังโอ้โหบ่ <laughs> เอาก่อนเลย เอาก่อนเลยเอาเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวท่าเดี๋ยวเอาข้าวจี้แจกคู่คนเลยเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวสั่งไว้ก็ได้เอาจาก
<laughs> ข้าวเซาข้าวเซาเอาเดี๋ยวใดเดี๋ยวเมาข้าวจี้เล่าดีกว่านะ อ้าวมื้อนี้เฮาสิแจกไหมคะเอาหอนๆเลยเอาไม้หนึ่งยิบเอาเลยยิบเอาเลย
ขอบใจเด้อเอาหลายไม้ก็บ่ได้นะได้ไม้หนึง
เอาไม้หนึ่งไปสักก้อนเดี๋ยวกำลังย่างอยู่มันสิบ่พอกันเอา คนละไม้
FC ก็อยากได้หลาย
คนละไม้ หอนๆเอา
โอ้ยสิได้ลง YouTube แล้วขอบใจหลายๆ
หอนๆคนละไม้คนละไม้
FC เด้อนี่เด้อ
เอา
FC ฟังเล่าเด้อนี่เด้อ
เอา
ขอบใจเลย
เอาคนละไม้เดี๋ยวเขากำลังย่างอยู่เขากำลังปิ้งอยู่ โดย ได้คู่คนได้คู่คน
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวกำลังปิ้งอยู่กำลังปิ้งอยู่ กำลังปิ้งอยู่เอา <laughs> เอามื้อนี้ปิ้งบ่ทันดอกคุณน่ะแม่ค้าปิ้งบ่ทันอีหลีเลย เอาเดี๋ยวแจกคู่คนแม่ค้าได้กินคู่คนมื้อนี้ ห้องมาเลยเอาเดี๋ยวให้ เอ็ดแล้วจะน้อยเฮาไปแจกอีกจักหน่อยหนึ่งนะฮะแม่ค้าป่าอยู่นี่
แจกยายหน่อยนะแม่ เด็กยายนะยายไป
ไหน
เด็กยาย
ยายมานี่ก่อนมา
แจกยายแน่ แต่
เอาโอ้
เอาตอนนี้เลย
ตอนนี้
โดย
เอากินซะก่อนกินซะก่อน
ยายกินบ่ แจกยายเก็บกระป๋องแน่
ซุกแล้วบอก พอได้อุ่นท้องมือเฮิรน
ขอบใจเด้อโชคหมานร่ำรวยเด้อหาได้ได้ได้หมาน
โด ย เอาไปเดินทางปลอดภัยมาจากไหมแล้วเมื่อกี้ 8
โดยกำลังเป็นแปด
9 10 11 12 13 14 15 16 17
เอาสาวใหม่เดี๋ยวบ่
7 เอาเศร้าไหมโลด เดี๋ยวยกไปเถอะเดี๋ยวเอามาโลด ยกเอามาโลดเอาละฮะมื้อนี้กะ บ่มีหยังก่อนแยกย้ายกะนี่เลยอุดหนุนข้าวจี้เพิ่นข้าวจี้เพิ่นแซ่บอีหลีนะอย่าลืมนะเดินทางมาที่ปากซันลองมาซิมเบิ่งมีปิ้งป่าพร้อม
เดี๋ยวเปล่าเอาใส่
ลองป่า
ปิ้งป่าลองป่า เอาไปต่อไปต่อสำหรับผู้ที่ยังบ่ได้กินเด้อ
เด้อ FC ติดตามอยู่ติดตามอยู่
เอาหยิบเอาคนละอันเอา
ใจ ขอบใจเด้อโดยขอบใจ
คนละอัน เก็บไว้ให้ยายอันนั้นแน่อันนึงเอา
ยายหนึ่งยายหนึ่ง
ดึง
ขอบใจ
เอา
แก้วน้ำเพิ่น
สาวขายปลาเครื่องอุด
โอ้
แจก
ยขอบใจเด้อโชคหมานร่ำรวยเด้อ
ฮอน แจกเอายายเอา
ขอบใจหลายเด้อ
เจ้าคือกัน เอาจับให้เราเนี่ย
ใจหลายเด้อ
ใส่ถุงมาอีแม่เอา
อุ่นท้องกันเด้ออย่าขายแต่ของ
เดี๋ยวเอาสองอันเดี๋ยว
เอาสองอันเอาสองอันเอาเลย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 เดี๋ยวมาทางพีนำ
ให้น้องสาวอันหนึ่ง
ข้าว จีข้าวจี ยังบ่เบิดยังบ่เบิดเอาเบิดเลยเดี๋ยวเอาสองแบ่งกันสองอันเดี๋ยวย่างไม่อยู่เดี๋ยวย่างไม่อยู่เอา
โอ้ขอบใจ ใจหลายๆ ใจเด้อ
เดี๋ยวย่างไม่อยู่ยังบ่เบิดยังบ่เบิดเด้อ เอา แม่ค้าเอาเฮาก็แจกได้เท่าที่เฮาแจกได้เป็นน้ำใจเป็นน้ำใจ โดย <laughs> เหลืออีกจักไม้สองมา ได้แล้วบ่ สองตัวนี้มาเอามาโลด เอา ผู้ใดยังบ่ได้อีก ยายหันหลังนี้ให้ได้แล้วบ่ยายได้เบิดแล้วเนาะ ได้เบิดแล้วเนาะ โอเค ได้เบิดแล้วกะ อันสุดท้ายกับของเฮานะฮะเดี๋ยวเฮาชิมเบิ่งเลยดีกว่าข้าวจี่เมืองปากซันอันนี้เป็นข้าวจี่ท่าไข่นะฮะ <laughs> เอาบัดนี้เรียบร้อย ไปกันเด้อสบายดีอยู่ดีมีแห้งค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อแล้วพบกันใหม่โดยแล้วพบกันใหม่เดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อน เดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อนนะยังไม่ได้จ่ายเงินเขาจะได้เนี่ย
จ่ายเงินนะ
เอานี่คือตลาดเมืองปากซันนะเดี๋ยวจ่ายเงินเสร็จเฮากะต้อง ออกเดินทางก่อนนะ เอาแซ่บอีดียอมรับว่าแซ่บอีดีเลยของเจ้าแซ่บอีดีการันตีเดินทางมาปากซันนี่คือ signature ตัวใหม่เมืองปากซันเด้อข้าวจี้แซ่บฮะ
ในช่วงนี้ขอให้กะเกียมขึ้นรถ
อันนี้ขายอย่าง
ได้เลยเนาะรถจะออกเดินทางอย่างอีก4 นาทีขอขอบใจ
โอ้ขนม ขายขนมเขานึกว่าจับผลไม้ <laughs> เต็มเลย มีขนมอย่างแน่คนขาย ประมาณนี้นี่ขายเสร็จกะสดๆเลยเอสสดๆเลย
เอามาตัวนี้ ขอกินขนมแน่
<laughs> ขนมเป็นก้อนๆนะเป็นก้อนๆ
มันขึ้นแล้วหวาน
กะ นี่ครับตลาดปากซันยามมื้อเช้าครับคึกคืนมากเลยแต่ผมมักป่าครับป่านี้ย่างหลายเลยนะฮะทางพี่เป็นส้นผลไม้ไปแล้ว นี่เป็นขายยังไงจะไปเบิ่งกัน เบิ่งกันเป็นขายอย่างน้อ ขายอย่างน้อ นี่หยังนี่
ข้าวเปียก
เจ้าขายอย่างอ๋อข้าวเปียก อ๋อขายข้าวเปียกบ่ ให้เฮาถ้วยหนึ่งสักข้าวเปียกเนาะโอเค
เอาถ้วยหนึงเหรอ
ข้าวเปียกเมืองปากซันใส่ถ้วยกินนี่บ่ กินนี่เขาถามเจ้าของกินนี่กินนี่ <laughs> สบายดีสบายดียามมื้อเช้าโอ้ฮ้อนๆเลย
อันนี้ใช่ไหม
ใส่เลยอันนั้นอย่างกับกะโรนีเอิ้นว่ากะโรนีเนาะ กะโรนี โอเค ขายจังไดอันถ้วยเท่าไหร่
ถ้วย10,000
ถ้วย10,000เนาะโอเค อ๋อจะมีเส้นข้าวเปียก เส้น อย่างก่อนเขาเอิ้น
กับเส้นข้าวเปียก
เส้นข้าวเปียกแม่นแล้ว ตึงตึงป้งบ่ต้องใส่น้ำไหลก็ได้ คุกคิกคุกคิกจังหน่อยโอเคเดี๋ยวเราจ่ายเงินก่อนเดี๋ยวเราจะซิมนะฮะกายไรเธอเรา ก็เลยลองซิมของน้องเพิ่นเบิ่งนะครับ
แก้วหอมใส่บ่
ใส่เบิดเลยเฮากินได้ทุกอย่าง กินได้ทุกอย่างเครื่องปรุงก็มีนี้พริกไทยเนาะน้ำตาลอันนี้คือแป้งนัวเนาะอันนี้แป้งนัวแป้งนัว โอเคมาอ้าวจับป้ายโอเคโอเค เอานะฮะนี่คือ ข้าวเปียกนะครับกินข้าวเปียกเสร็จแล้วเราคอยย่างต่อดีกว่านะ
ต้องความเดินทางผู้โดยสารสำหรับรถสายเวียงจันทน์เวลานี้6:40เวลาเดินทางแล้วรถเวลาเต็มคิวแล้วต่อไปเข้าถึงคิว
หอมอ่ะหอมอ่ะ
ได้เลยเข้าออกแต่
แซ่บไหมนี่ แซ่บ แซ่บ เผ็ดปรุงหลายพวด แต่แซ่บฮะแซ่บ